กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์อีกครั้ง เมื่อเพจดัง แม่เลดี้ออกมาโพสต์ข้อความสุดแซ่บที่หลายคนพากันโยงถึงวงการหมอลำ โดยมีใจความสะเทือนอารมณ์ว่า ความพัฒนาขององค์กรกับเวลาที่ผ่านไปแค่ปีครึ่ง พร้อมยกตัวอย่างชัดสองกรณี ที่ทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์เดือดทั้งวงการ ในโพสต์ดังกล่าว แม่เลดี้เขียนเปรียบเทียบแบบตรงไปตรงมาว่า คนหนึ่งผัวเก่าทิ้งไว้ให้ต่อยอด 200 ล้าน ก็ต่อยอดไม่เป็น อยู่ในวงการมานับ 10 ปี แต่พอออกมาทำคนเดียวกลับแทบเป็นศูนย์ คนด่าคนสาปจนกระแสตกฮวบจากความมั่นหน้า มั่นใจ และความ fierce ของตัวเอง ขณะที่อีกคนต้นทุนไม่ถึง 30 ล้าน แต่กลับสามารถสร้างอาณาจักรใหม่ได้เองจากศูนย์ ไปจนถึงมูลค่าหลักพันล้าน แม้จะไม่ได้มีเสียงร้องโดดเด่น หรือประสบการณ์มากมาย แต่กลับชนะใจคนดูทั้งประเทศ จนมีผู้คนรักและสนับสนุนอย่างล้นหลาม เพจดังยังตอกย้ำทิ้งท้ายอย่างเจ็บแสบว่า ยิ่งดูยิ่งเห็นความแตกต่าง คนหนึ่งกำลังจะดับเพราะพฤติกรรมของตัวเอง แต่อีกคนพุ่งแรงถึงดาวอังคารด้วยความสามารถที่แท้จริง หลังโพสต์เผยแพร่ออกไปไม่ถึงชั่วโมง ช่องคอมเมนต์แทบลุกเป็นไฟ ชาวเน็ตจำนวนมากพากันเข้ามาแสดงความเห็น โดยส่วนใหญ่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ชัดเจนมาก ใครเป็นใครไม่ต้องเดา บางรายถึงขั้นกล่าวชื่นชม บิ๊ก ว่ามีหัวคิดทางธุรกิจเฉียบขาด พร้อมพัฒนาวงการหมอลำให้ก้าวสู่ระดับประเทศ โดยคอมเมนต์หนึ่งกล่าวว่า กิจการในขอนแก่นเยอะมากจนนับไม่ถ้วน บอสบิ๊กกล่าวไว้ รวยๆ ปังๆ จ้า อีกคอมเมนต์หนึ่งเขียนเชิงปรัชญาว่า คนคิดดีทำดี ไม่ช้าก็เร็วจะได้ดีเสมอ ฝีมือกับสมองมันละชั้นจริงๆ ถึงเขาจะเด็กแต่สมองสุดยอด ขณะที่อีกฝั่งกลับมองว่า นี่อาจเป็นเวรกรรมที่ย้อนคืน โดยคอมเมนต์หนึ่งที่ได้รับการกดไลค์จำนวนมากกล่าวว่า เวรกรรมมีจริง ก้มหน้ารับกรรมไปเถอะ ใกล้ 40 แล้ว แต่ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน นอกจากเปลี่ยนผัวใหม่ เสียงสะท้อนอีกด้านจากแฟนคลับต่างพูดถึง ความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์ และการวางแผนระยะยาวของผู้ที่ถูกมองว่า เริ่มจากศูนย์แต่สร้างอาณาจักรเอง โดยหลายคนยกให้เป็นตัวอย่างของแรงบันดาลใจในวงการบันเทิงท้องถิ่นไทย แม้ไม่มีการเอ่ยชื่อบุคคลใดโดยตรง แต่ชาวเน็ตต่างพากันจับตา และเชื่อว่าโพสต์นี้อาจพาดพิงถึงหมอลำสาว ที่เคยมีพฤติกรรมไม่ดีต่ออดีตสามี ซึ่งหากเป็นจริง ก็ถือว่าทั้งสองฝั่งกำลังเดินบนเส้นทางที่แตกต่างกันสุดขั้ว ฝั่งหนึ่งอาจอยู่ในช่วงขาลง ส่วนอีกฝั่งกลับอยู่ในยุคทองของชีวิตการงาน นอกจากนี้ หลายคอมเมนต์ยังชื่นชมแนวคิดของแม่เลดี้ที่กล้าพูดความจริงตรงไปตรงมา ว่าเป็นโพสต์ที่ตีแผ่ความจริงในวงการหมอลำแบบไม่ต้องใช้ชื่อก็รู้เรื่อง และยกให้เป็นโพสต์ดราม่าประจำสัปดาห์ที่คนแห่แชร์และคอมเมนต์มากที่สุดในกลุ่มแฟนหมอลำออนไลน์ จากโพสต์เดียวของแม่เลดี้ทำให้เห็นภาพสะท้อนของการเปลี่ยนผ่านในวงการหมอลำยุคใหม่ ที่ไม่ใช่แค่เรื่องศิลปะการแสดงอีกต่อไป แต่ยังรวมถึงความคิด การวางแผนธุรกิจ และทัศนคติของคนทำงานในวงการที่เป็นตัวตัดสินว่า ใครจะร่วง หรือใครจะรุ่ง และที่สำคัญทุกความสำเร็จในวันนี้อาจไม่ได้มาจากต้นทุนเงิน แต่เกิดจากต้นทุนสมองและการกระทำต่างหากที่สร้างชื่อเสียงอย่างยั่งยืน ขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามข่าวสาร และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสมอ เพราะในโลกออนไลน์ ความจริงมีหลายมุมมอง และความคิดของแต่ละคนก็มีคุณค่าในแบบของตัวเอง